ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเลยนะคะ แต่เราอาจจะไม่ได้นึกถึงรายละเอียดลึกๆของมันเท่าไหร่ นั่นก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์นั่นเองค่ะ จากข้อมูลที่เราได้ดูกันมาจากเอกสารบทที่ 4 ซอฟต์แวร์เนี่ย เราจะมาลองดูกันว่าจริง ๆ แล้วซอฟต์แวร์คืออะไร มีแบบไหนบ้าง แล้วมันทำงานยังไงให้เราใช้คอมใช้มือถือกันได้ทุกวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ คือซอฟต์แวร์เนี่ยเปรียบเหมือนมันสมอง หรือจะเรียกว่าจิตวิญญาณของพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าไม่มีซอฟต์แวร์นี่ฮาร์ดแวร์ก็เป็นแค่ก้อนโลหะพลาสติกธรรมดาธรรมดา การเข้าใจพื้นฐานของมันเนี่ยจะช่วยให้เรามองภาพรวมของเทคโนโลยีที่เราพึ่งพาทุกวันได้ชัดขึ้นเยอะเลยครับ
งั้นเริ่มตรงนี้เลยค่ะ สรุปง่ายๆก่อนเลย ซอฟต์แวร์คืออะไรคะ จากข้อมูลคือเป็นชุดคำสั่งที่สั่งให้ฮาร์ดแวร์ทำงานตามที่เราต้องการ เป็นตัวกลางเชื่อมระหว่างเครื่องกับคนใช้ ที่น่าสนใจคือบางทีเราก็ได้ยินคำว่าโปรแกรมบ้าง แอปพลิเคชันบ้าง พวกนี้มันต่างกันยังไงคะ
นะครับ จริงๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งของซอฟต์แวร์นั่นแหละครับ โปรแกรมก็คือชุดคำสั่ง ส่วนแอปพลิเคชัน หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าแอปเนี่ย มันมักจะหมายถึงโปรแกรมที่เราเห็นหน้าตา มีปุ่มให้กดได้ มีสิ่งที่เรียกว่า user interface หรือ UI นะครับ
อ๋อ UI นี้เอง
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญเลยคือฮาร์ดแวร์เนี่ยมันทำงานเองไม่ได้ ต้องพึ่งซอฟต์แวร์นี่แหละ แล้วเรื่อง UI หรือส่วนติดต่อผู้ใช้นี่ก็เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้เทคโนโลยีที่ดูซับซ้อน กลายเป็นสิ่งที่คนทั่วไปใช้ได้ง่ายขึ้นเยอะ จากเดิมที่อาจจะต้องพิมพ์คำสั่งยาวๆ ยุ่งยาก ก็กลายเป็นแค่การจิ้มการคลิก
พูดถึง UI ในเอกสารก็แบ่งเป็น 2 แบบใหญ่ ๆ เลยใช่ไหมคะ มีแบบไหนบ้างนะ
ครับผม แบบแรกคือ Command Line Interface หรือ CLI อันนี้ต้องพิมพ์คำสั่งล้วนๆเลย นึกภาพหน้าจอสีดำๆ ตัวอักษรเขียวๆ แบบในหนัง หรือคนที่ใช้ Linux หรือระบบเก่าๆ อย่าง DOS จะคุ้นเคย
อ๋อ แบบนั้นเอง
ก็อีกแบบคือ Graphic User Interface หรือ GUI อันนี้คือที่เราคุ้นเคยกันดีเลยครับ มีไอคอน มีรูปภาพ มีสีสัน ใช้เมาส์คลิกได้ อย่าง Windows Mac OS หรือแอปบนมือถือต่างๆ ที่เราใช้กันทุกวันนี้แหละครับ
ค่ะ ซึ่ง GUI นี่ทำให้ใช้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ
มากครับ แต่นอกเหนือจากหน้าตา UI ที่เราเห็นเนี่ย ปัจจุบันเวลาเขาพัฒนาซอฟต์แวร์ เขายังให้ความสำคัญกับอีกคำมาก ๆ เลยคือ UX
UX
User Experience ครับ คือประสบการณ์หรือความรู้สึกโดยรวมของผู้ใช้ มันลึกกว่าแค่หน้าตาสวยงามนะครับ แต่หมายถึงว่าใช้แล้วรู้สึกยังไง ง่ายไหม สะดวกไหม ตอบโจทย์เราจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งการจะได้ UX ที่ดีเนี่ยต้องผ่านการคิด การออกแบบ การทดสอบเยอะมากครับ มันคือเป้าหมายหลักเลยก็ว่าได้ ไม่ใช่แค่ทำให้มันใช้ได้ แต่ต้องทำให้ผู้ใช้รู้สึกดี รู้สึกสะดวกด้วย
เข้าใจเลยค่ะสำคัญมาก ๆ เลยเรื่อง UX เนี่ย ทีนี้มาดูประเภทของซอฟต์แวร์กันบ้าง ในเอกสารแบ่งหลัก ๆ เป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ มีซอฟต์แวร์ระบบ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ แล้วก็มีที่เกี่ยวกับคลาวด์ด้วย เริ่มที่กลุ่มแรกก่อนเลย ซอฟต์แวร์ระบบหรือ System Software ค่ะ
ครับผม กลุ่มนี้เหมือนเป็นผู้จัดการใหญ่ของคอมพิวเตอร์เลย คอยดูแลการทำงานพื้นฐานทั้งหมดของเครื่อง
หัวใจหลักของกลุ่มนี้ก็คือ OS ใช่ไหมคะ ระบบปฏิบัติการ
ใช่แล้วครับ Operating System หรือ OS ที่เรารู้จักกันดีนี่แหละ หน้าที่หลักๆของ OS ก็คือจัดการทรัพยากรทุกอย่างในเครื่องเลย ทั้งตัวฮาร์ดแวร์เอง ทั้งซอฟต์แวร์อื่น ๆ ที่ลงเพิ่ม ให้มันทำงานร่วมกันได้แบบไม่ตีกัน จัดการเรื่องหน้าตา UI ที่เราเห็น ควบคุมว่าโปรแกรมไหนจะได้ใช้ CPU หรือ Memory ตอนไหน แล้วก็เป็นตัวกลางคุยกับฮาร์ดแวร์ต่างๆ ให้เรา
OS ที่เราคุ้นๆกันก็เยอะมากเลยนะคะ ทั้ง Windows บน PC Mac OS ของ Apple
ครับผม
แล้วก็มี Linux ที่โอ้โหมีหลายเวอร์ชันมากๆเลย
ใช่ครับ หลากหลายมาก
และบนมือถือก็มี Android กับ iOS 2 ค่ายหลักเลยเนาะ ข้อมูลบอกว่า Android นี่กินส่วนแบ่งตลาดสมาร์ทโฟนไปเยอะมากจริง
ครับ เกิน 70%เลยทีเดียว
ๆ โหเยอะมาก นอกจากนี้ก็ยังมี OS เฉพาะทางอื่นๆ อีก อย่างพวกบนทีวีหรือเครื่องเกม
ถูกต้องครับ มี tvOS Fire TV WebOS สำหรับทีวี หรือของ PlayStation Xbox ก็เป็น OS เฉพาะของเขา
มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องชื่อ Android ด้วยค่ะ สมัยก่อนเป็นชื่อขนมหมดเลยใช่ไหมคะ จะ KitKat Lollipop
ใช่ครับ แต่หลังๆ ตั้งแต่ Android 10 ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นตัวเลขแทนแล้ว ล่าสุด Android 14 ก็มีชื่อเล่นว่า Upside Down Cake นะครับ
อ๋อ ยังมีชื่อเล่นอยู่แต่ใช้เลขเป็นหลักแล้ว เข้าใจค่ะ
ถ้ามองลึกลงไปใน OS อีกนิดนึงนะครับ จะเจอส่วนประกอบสำคัญ 2 ส่วน คือ kernel อันนี้เป็นแกนกลางจริง ๆ ควบคุมการทำงานระดับล่างสุดเลย จัดการ CPU Memory อุปกรณ์ต่างๆ กับอีกส่วนคือ Shell อันนี้เป็นส่วนที่ติดต่อกับเรา รับคำสั่งที่เราพิมพ์หรือคลิกเนี่ยไปบอก kernel อีกที เหมือนเป็นล่ามให้เราคุยกับแก่นของระบบได้
อ๋อ เหมือนมีแกนกลาง แล้วก็มีเปลือกนอกที่คุยกับเรา
ประมาณนั้นเลยครับ
มีประเด็นน่าสนใจเรื่องลิขสิทธิ์ที่เกี่ยวกับ OS ด้วยค่ะ คือ Copyleft กับ Creative Commons มันต่างจาก Copyright ที่เราคุ้นเคยยังไงคะ
เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากครับ ตัว Copyleft เนี่ย เริ่มโดย Richard Stallman ผู้ก่อตั้งโครงการ GNU เขาใช้กลไกของ Copyright นี่แหละครับ แต่พลิกมุมมอง คือแทนที่จะจำกัดสิทธิ์ กลับเป็นการรับประกันอิสระ ให้ทุกคนเอาไปใช้ ศึกษา แก้ไข แจกจ่ายต่อได้เลย แต่มีเงื่อนไขว่าถ้าแก้ไขแล้วแจกจ่ายต่อ ก็ต้องให้สิทธิ์แบบเดิมนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อรักษาความเป็นอิสระของซอฟต์แวร์
อ๋อ เหมือนส่งต่ออิสรภาพไปเรื่อย
ใช่ครับ ส่วน Creative Commons หรือ CC เนี่ย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้เจ้าของผลงานไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์นะ อาจจะเป็นรูปภาพ เพลง บทความ สามารถกำหนดเงื่อนไขการใช้งานได้ยืดหยุ่นขึ้น เช่น อนุญาตให้ใช้ได้ฟรี แต่ต้องให้เครดิตเจ้าของ อันนี้คือ BY หรือห้ามเอาไปใช้หาเงิน NC หรือห้ามดัดแปลง ND หรือถ้าดัดแปลงแล้วต้องใช้สัญญาอนุญาตแบบเดิม SA มันช่วยให้การแบ่งปันผลงานสร้างสรรค์ในยุคดิจิทัลทำได้ง่ายขึ้นมากครับ ไม่ต้องติดอยู่กับแค่ห้ามใช้หรือใช้ได้เต็มที่
ดีจังเลยค่ะ มีทางเลือกเยอะขึ้น นอกจาก OS ที่เราติดตั้งลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์หรือมือถือแล้วเนี่ย ยังมี OS แบบคลาวด์ด้วย อันนี้คือยังไงคะ ไม่ต้องติดตั้งเหรอ
ใช่ครับ หรือบางทีก็เรียกว่า Web OS หรือ Virtual OS มันทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นหลักเลย เราเข้าถึงได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ตัวอย่างที่ชัดๆ ก็คือ Chrome OS ของ Google นะครับ มันเชื่อมโยงกับแนวคิด Cloud Computing ที่กำลังมาแรงมากๆ คือย้ายการประมวลผลการเก็บข้อมูลไปไว้บนเซิร์ฟเวอร์กลางทำให้เราเข้าถึงจากไหนก็ได้แค่มีเน็ต
สะดวกมาก ๆ เลยนะคะ
ครับผม OS สมัยใหม่นี้เก่งหลายอย่างนะครับ อย่างที่เรารู้สึกว่าเปิดหลายโปรแกรมพร้อมกันได้ ที่เรียกว่า multitasking
ใช่ค่ะ ทำได้ยังไงคะ จริง ๆ มันทำงานทีละอย่างสลับกันเร็ว ๆ หรือเปล่า
ถูกต้องเลยครับ มันสลับการทำงานระหว่างโปรแกรมต่างๆ เร็วมากๆ จนเรารู้สึกเหมือนมันทำงานพร้อมกันจริง ๆ นอกจากนี้ OS ยังต้องมีส่วนที่เรียกว่าตัวแปลภาษา หรือ translator ด้วยนะครับ
ตัวแปลภาษา แปลจากอะไรเป็นอะไรคะ
คือภาษาที่เราใช้เขียนโปรแกรมอย่างพวก Python Java C++ เนี่ย มันเป็นภาษาที่มนุษย์เข้าใจ เรียกว่าภาษาระดับสูง แต่คอมพิวเตอร์จริง ๆ มันเข้าใจแค่เลข 0 กับ 1 ที่เรียกว่าภาษาเครื่อง Machine Language ตัวแปลภาษาก็ทำหน้าที่แปลงโค้ดที่เราเขียนเนี่ย ให้เป็นภาษาเครื่องที่คอมพิวเตอร์เข้าใจได้ครับ
อ๋อ สำคัญมากเลยสิคะ ไม่งั้นคอมก็ไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับ ซึ่งตัวแปลก็มีหลักๆ 2 แบบ คือ Compiler อันนี้จะแปลทั้งโปรแกรมทีเดียวเลย ได้เป็นไฟล์ที่เอาไปรันได้เลย เหมือนเราแปลหนังสือทั้งเล่มก่อนเอาไปอ่าน กับอีกแบบคือ Interpreter อันนี้จะแปลไปทีละบรรทัด ตอนที่โปรแกรมกำลังทำงาน เหมือนล่ามแปลสดในการประชุมนะครับ แปลไปทีละประโยค
เห็นภาพเลยค่ะ โอเค นั่นคือกลุ่มใหญ่กลุ่มแรก ซอฟต์แวร์ระบบพวก OS กับตัวแปลภาษาต่างๆ ทีนี้มีอีกกลุ่ม คือซอฟต์แวร์อรรถประโยชน์หรือ utility software อันนี้เหมือนเป็นเครื่องมือช่างประจำคอมพิวเตอร์ถูกไหมคะ
เปรียบเทียบได้ดีเลยครับ Utility คือโปรแกรมเล็ก ๆ ที่ช่วยดูแล บำรุงรักษา หรือเพิ่มประสิทธิภาพให้ระบบทำงานได้ดีขึ้น และก็ปลอดภัยขึ้นด้วย มันไม่ได้ทำงานหลักเหมือน OS แต่เป็นตัวเสริมที่สำคัญมากครับ
ตัวอย่างก็เช่นพวกโปรแกรมแอนตี้ไวรัสไว้กันไวรัสนี่ใช่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็น Utility ที่สำคัญมาก
แล้วก็มีพวก device drivers ที่ทำให้ OS รู้จักกับฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ หรือ firewall ป้องกันเครือข่าย หรือพวกโปรแกรมจัดการพื้นที่ดิสก์ ช่วยจัดระเบียบข้อมูลอย่าง Disk Defragmenter หรือโปรแกรมบีบอัดไฟล์อย่าง WinZip WinRAR พวกนี้ก็ใช่หมดเลย
ถูกต้องครับ มีเยอะแยะเลยครับ ทั้งเครื่องมือทำความสะอาดระบบ Registry Cleaner ทดสอบหน่วยความจำ Memory Tester หรือเครื่องมือจัดการไฟล์ จัดการเครือข่าย ส่วนใหญ่ Utility พวกนี้จะทำงานอยู่เบื้องหลัง หรือเราเรียกใช้เมื่อต้องการจัดการอะไรเป็นพิเศษ มันช่วยให้ OS ทำงานได้สมบูรณ์ขึ้นเยอะเลยครับ
ค่ะ มาถึงประเภทสุดท้ายแล้ว ที่น่าจะใกล้ตัวเราที่สุดเลย ซอฟต์แวร์ประยุกต์หรือแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ที่เราเรียกกันติดปากว่าแอปนี่แหละค่ะ
ใช่แล้วครับ แอปนี่คือโปรแกรมที่เราใช้งานโดยตรงเลย เพื่อทำงานเพื่อความบันเทิง หรือเพื่ออะไรก็ตามที่เราต้องการ มันทำงานอยู่บนสุดเลย โดยมีซอฟต์แวร์ระบบทั้ง OS ทั้ง Utility เป็นฐานรองรับอยู่ข้างล่างอีกที
แอปก็แบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ ได้อีกใช่ไหมคะ คือแอปทั่วไปกับแอปเฉพาะทาง
ครับผม แอปทั่วไป General Purpose ก็คือแอปที่ใช้ทำงานได้หลากหลาย ไม่ได้เจาะจงแค่งานเดียว อย่างโปรแกรมทำเอกสารพวก Word Google Docs หรือทำตารางคำนวณ Excel Google Sheets หรือโปรแกรมนำเสนออย่าง PowerPoint แต่งรูปอย่าง Photoshop ตัดต่อวิดีโออย่าง Premiere Pro หรือแม้แต่เว็บเบราว์เซอร์อย่าง Chrome หรือแอปแชทอย่าง Line พวกนี้ก็ถือเป็นแอปทั่วไปหมดเลย
ค่ะ แล้วแอปเฉพาะทางเหรอคะ specific purpose
อันนี้คือสร้างมาเพื่องานด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะเลยครับ เช่นระบบบัญชีของบริษัท ระบบสินค้าคงคลัง ระบบจองตั๋วเครื่องบิน หรือโปรแกรมออกแบบทางวิศวกรรม CAD โปรแกรมทางสถิติ หรือแม้แต่เกมต่างๆ ก็ถือเป็นแอปเฉพาะทาง เพราะสร้างมาเพื่อความบันเทิงโดยเฉพาะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วแอปพวกนี้มันอยู่บนไหนได้บ้างคะ มีแค่บนคอมหรือบนมือถือ
มีได้หลายแพลตฟอร์มเลยครับ หลักๆก็คือ 1. Desktop Application คือโปรแกรมที่ติดตั้งบนคอมพิวเตอร์เลย ทั้ง Windows Mac OS Linux 2. Mobile Application หรือแอปมือถือที่เราใช้กันบน Android iOS หรือ Harmony OS ของ Huawei ก็ตาม อย่าง TikTok Facebook JOOX พวกนี้ 3. Web Application อันนี้คือแอปที่ทำงานผ่านเว็บเบราว์เซอร์เลย ไม่ต้องติดตั้งลงเครื่อง อย่าง Gmail Facebook เวอร์ชันเว็บ หรือเว็บแต่งรูปอย่าง Canva
อ๋อ
เว็บแอปพลิเคชันนี่ก็คือที่เราเข้าผ่าน Chrome หรือ Firefox ได้เลย ไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่ม
ใช่ครับ ซึ่งเว็บแอปพลิเคชันนี่แหละครับ ที่มันเชื่อมโยงกับเรื่อง Cloud Computing ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้อีกครั้ง
มันเชื่อมกันยังไงนะคะ
ก็เพราะว่าเว็บแอปส่วนใหญ่มันทำงานบนคลาวด์ไงครับ ตัวโปรแกรมเองหรือข้อมูลที่เราใช้เนี่ยมันไม่ได้อยู่บนเครื่องเรา แต่อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการ ซึ่งก็โยงไปถึงโมเดลบริการคลาวด์3แบบหลักๆ ที่ควรรู้จักไว้ คือ SaaS PaaS แล้วก็ IaaS ครับ
3 คำนี้อีกแล้วค่ะ SaaS PaaS IaaS ช่วยอธิบายสั้นๆ ให้เห็นภาพอีกทีได้ไหมคะว่ามันต่างกันยังไง
ได้ครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ SaaS Software as a Service อันนี้คือเขาให้เราใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปผ่านเน็ตเลย เราแค่ล็อกอินเข้าไปใช้ ไม่ต้องสนเรื่องติดตั้ง อัปเดต หรือดูแลระบบอะไรทั้งนั้น ตัวอย่างก็พวก Gmail Google Docs Microsoft 365 Zoom Facebook Canva อันนี้คือแบบที่เราๆท่านๆ ใช้กันเยอะที่สุดครับ
อ๋อ เหมือนเช่าใช้โปรแกรมเขาเลย
ใช่ครับ ต่อมา PaaS Platform as a Service อันนี้เขาให้ยืมแพลตฟอร์มสำหรับนักพัฒนาเอาไปสร้างแอปของตัวเองต่อ เหมือนเราเช่าครัวพร้อมเตาอบ เครื่องปรุงพื้นฐาน นักพัฒนาแค่เอาวัตถุดิบ คือโค้ด มาปรุงอาหารคือสร้างแอปได้เลยไม่ต้องสร้างครัวเองทั้งหมด ตัวอย่างก็พวก Google App Engine AWS Elastic Beanstalk Microsoft Azure App Service พวกนี้เหมาะกับคนทำแอปครับ
ค่ะ อันนี้ลึกขึ้นมาหน่อย
สุดท้าย IaaS Infrastructure as a Service อันนี้คือเขาให้เช่าโครงสร้างพื้นฐานดิบๆ เลยครับ เช่นเซิร์ฟเวอร์เสมือน VM พื้นที่เก็บข้อมูล Storage ระบบเครือข่าย เหมือนเขาให้เช่าที่ดินเปล่าเลย เราต้องไปสร้างบ้านเอง ลงระบบปฏิบัติการเอง ติดตั้งซอฟต์แวร์เอง จัดการเองเกือบทั้งหมด เหมาะกับองค์กรใหญ่ ๆ ที่ต้องการความยืดหยุ่น และควบคุมระบบได้เต็มที่ ตัวอย่างก็เช่น Amazon EC2 ที่เป็น VM Google Compute Engine Microsoft Azure Virtual Machines
โอ้ยเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ จากเช่าโปรแกรม มาเช่าครัว มาเช่าที่ดินเปล่า
ครับ ข้อดีของคลาวด์โดยรวมก็คือความสะดวก เข้าถึงจากไหนก็ได้ ขยายหรือลดขนาดการใช้งานได้ง่าย แต่ก็ต้องแลกมากับการที่เราต้องพึ่งพาอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา แล้วก็อาจจะมีความกังวลเรื่องความปลอดภัย หรือความเป็นส่วนตัวของข้อมูลที่เราเอาไปฝากไว้กับผู้ให้บริการบ้างครับ
ค่ะ ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ แต่ในโลกซอฟต์แวร์เนี่ย มันก็ไม่ได้มีแต่ด้านดีเสมอไปใช่ไหมคะ ยังมีด้านมืดที่เรียกว่า malware หรือซอฟต์แวร์ประสงค์ร้ายด้วย
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่ต้องระวังครับ Malware ย่อมาจาก malicious software คือโปรแกรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อสร้างความเสียหาย หรือทำสิ่งไม่ดีกับเครื่องหรือข้อมูลของเรา มีหลายประเภทมาก แต่เป้าหมายหลักๆ ก็คล้ายๆกันคือสร้างความเดือดร้อนให้เรา
มีประเภทไหนที่เจอบ่อยๆ บ้างคะ
ตัวร้ายๆที่เจอบ่อยก็มี ไวรัส อันนี้คลาสสิกเลย ชอบเกาะติดไปกับไฟล์อื่น พอเรารันไฟล์ที่มีไวรัส มันก็จะทำงาน แล้วก็พยายามแพร่ไปติดไฟล์อื่น ๆ ในเครื่องเราต่อ ต้องอาศัยไฟล์พาหะ
เหมือนไวรัสจริง ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ Worm หนอนคอมพิวเตอร์ อันเนี้ยร้ายกว่าไวรัสตรงที่มันแพร่กระจายตัวเองผ่านเครือข่ายได้เลย เช่น ผ่านอีเมลหรือช่องโหว่ของระบบ โดยที่เราไม่ต้องไปกดเปิดไฟล์อะไรเลย ทำให้ระบาดได้เร็วและวงกว้างมาก
โห อันนี้น่ากลัวกว่า
ครับผม Trojan Horse ม้าโทรจัน อันนี้มาเนี่ยครับ โปรแกรมดีๆ หรือไฟล์ที่เราคิดว่าไม่มีพิษภัย พอเราหลงเชื่อติดตั้งหรือเปิดเข้าไป มันก็จะแอบทำงานร้ายๆเบื้องหลัง เช่น ขโมยรหัสผ่าน เปิดประตูหลัง backdoor ให้แฮกเกอร์เข้ามาคุมเครื่องเราได้
เหมือนเรื่องม้าไม้เมืองทรอยเลยนะคะ
ใช่ครับ ชื่อมาจากตำนานนั้นเลย ransomware หรือ malware เรียกค่าไถ่ อันนี้เป็นตัวแสบที่ระบาดหนักในยุคหลังๆ เลย คือมันจะเข้ารหัสไฟล์ข้อมูลสำคัญของเราทั้งหมดทำให้เราเปิดใช้งานไม่ได้ และมันจะขึ้นข้อความขู่เรียกเงินค่าไถ่ ransom เพื่อแลกกับกุญแจถอดรหัสไฟล์คืน
โหดมากเลยค่ะอันนี้
ครับ และสุดท้ายที่เจอบ่อยคือ spyware spyware พวกนี้จะแอบสอดแนมพฤติกรรมการใช้งานของเรา เก็บรวบรวมข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลการท่องเว็บ หรือแม้กระทั่งดักจับสิ่งที่เราพิมพ์ แล้วส่งกลับไปให้ผู้ไม่หวังดี
ฟังดูน่ากลัวทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วยังมีพวก adware ที่คอยโชว์โฆษณากวนใจ หรือเทคนิค phishing ที่หลอกเอาข้อมูลอย่างอีเมลปลอม หน้าเว็บปลอมที่ทำเหมือนเว็บธนาคารอะไรแบบนี้อีก
ใช่ครับ Phishing นี่ก็เป็นภัยที่มากับการหลอกลวงทางสังคม Social Engineering โดยตรงเลย ต้องระวังมาก ๆ การป้องกันที่ดีที่สุดคือต้องมีสติเสมอครับ ไม่คลิกลิงก์หรือเปิดไฟล์แนบจากอีเมล หรือข้อความที่เราไม่แน่ใจแหล่งที่มา ใช้โปรแกรมแอนตี้ไวรัสที่น่าเชื่อถือ และคอยอัปเดตฐานข้อมูลไวรัสให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ และที่สำคัญมาก ๆ คือ ต้องสำรองข้อมูลสำคัญสำคัญของเราไว้เป็นประจำเผื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา อย่างน้อยก็ยังมีข้อมูลสำรองอยู่ครับ
ค่ะ การเข้าใจว่าภัยคุกคามมีรูปแบบไหนบ้างก็ช่วยให้เราระวังได้ถูกจุดมากขึ้นนะคะ
ถูกต้องครับ
ลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ เวลาเราไปดาวน์โหลดหรือซื้อโปรแกรมมาใช้เนี่ย มันก็มีเงื่อนไขต่างๆ กันไปใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ การเข้าใจประเภทของลิขสิทธิ์หรือ License เนี่ยช่วยให้เราใช้งานซอฟต์แวร์ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และรู้ว่าเรามีสิทธิ์แค่ไหนในการใช้งาน ดัดแปลง หรือเผยแพร่ซอฟต์แวร์นั้นๆ หลักๆ ที่ควรรู้จักก็มีประมาณนี้ครับ Commercial Software อันนี้คือซอฟต์แวร์เชิงพาณิชย์ ต้องจ่ายเงินซื้อ License ถึงจะใช้งานได้เต็มรูปแบบถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ อันนี้คือแบบเสียเงินซื้อปกติ
Shareware หรือ Trial Software กลุ่มนี้คือให้ลองใช้ก่อนซื้อครับ อาจจะจำกัดเวลาใช้งาน เช่น ให้ลองฟรี 30 วัน หรือจำกัดฟีเจอร์บางอย่าง พอหมดระยะทดลอง หรืออยากใช้ฟีเจอร์ครบ ก็ต้องจ่ายเงินซื้อ License
อ๋อ แบบให้ลองก่อนตัดสินใจ
Demo Software คล้ายๆ Shareware แต่ส่วนใหญ่มักจะตัดฟังก์ชันสำคัญสำคัญออกไปเลย ทำให้เห็นภาพรวม แต่ใช้งานจริงจังไม่ได้ เน้นให้ดูว่าโปรแกรมทำอะไรได้บ้าง Freeware อันนี้คือให้ใช้ฟรีเลยครับ ไม่ต้องจ่ายเงิน แต่เจ้าของยังคงถือลิขสิทธิ์อยู่ และอาจจะมีข้อจำกัดบางอย่าง เช่นห้ามนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ หรือห้ามดัดแปลงแก้ไข
ฟรี แต่มีเงื่อนไขนิดหน่อย
ใช่ครับ และสุดท้ายที่สำคัญมากคือ Open Source Software อันนี้ไม่เพียงแค่ให้ใช้ฟรีนะครับ แต่เขาเปิดเผย Source Code หรือโค้ดต้นฉบับที่ใช้เขียนโปรแกรมนั้น ๆ ด้วย ทำให้คนอื่นสามารถเอาไปศึกษา เอาไปพัฒนาต่อยอด หรือเอาไปใช้งานได้ ภายใต้เงื่อนไขของสัญญาอนุญาต license แบบ Open Source ซึ่งมีหลายแบบมากเช่น GPL LGPL MIT Apache ซึ่งมักจะเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่อง Copyleft ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ ตัวอย่างดังๆ ก็มีระบบปฏิบัติการ Linux เว็บเบราว์เซอร์ Firefox โปรแกรมแต่งภาพ GIMP โปรแกรมบีบอัดไฟล์ 7-Zip พวกนี้เป็น Open Source หมดเลย
การมี Open Source นี่ส่งผลดีต่อวงการซอฟต์แวร์มาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ที่ทำให้เกิดการพัฒนาต่อยอดได้อย่างรวดเร็ว แล้วหลาย ๆ คนก็ได้ใช้ของดี ๆ ฟรี ๆ
มากเลยครับ Open Source ถือเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญของนวัตกรรมในโลกซอฟต์แวร์เลยก็ว่าได้ มันส่งเสริมการทำงานร่วมกัน การแบ่งปันความรู้ทำให้เกิดเครื่องมือดีๆ ใหม่ๆ ขึ้นมามากมายที่เราได้ใช้กัน หรือแม้แต่บริษัทใหญ่ ๆ เองก็นำ Open Source ไปเป็นพื้นฐานในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ของตัวเองเยอะแยะไปหมดครับ การเข้าใจสิทธิ์และข้อจำกัดของ license แต่ละประเภทจึงสำคัญมากครับ จะได้เลือกใช้ให้ถูกประเภท และไม่เผลอไปละเมิดลิขสิทธิ์ของใครเขา
โอ้โห คุยกันมาเยอะเลยนะคะ วันนี้ได้ความรู้เรื่องซอฟต์แวร์ไปเต็ม ๆ เลยค่ะ เราได้เจาะลึกกันตั้งแต่ซอฟต์แวร์คืออะไร ประเภทของมัน ทั้งซอฟต์แวร์ระบบที่มี OS เป็นหัวใจสำคัญ ซอฟต์แวร์ประยุกต์หรือแอปที่เราใช้กันทุกวัน ความสำคัญของหน้าจอ UI และที่สำคัญกว่า คือประสบการณ์ผู้ใช้ UX ไปจนถึงเครื่องมือช่วยอย่าง Utility Software ภัยร้ายอย่าง malware ที่ต้องระวัง และเรื่องลิขสิทธิ์แบบต่างๆ ที่ควรรู้ไว้ค่ะ
ใช่ครับ การเข้าใจภาพรวมว่าฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ระบบ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ และผู้ใช้อย่างเราๆท่านๆ เนี่ย มันเกี่ยวข้องกันยังไง ทำงานร่วมกันยังไง มันช่วยให้เราใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ รู้จักเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับงาน แก้ไขปัญหาเบื้องต้นที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และที่สำคัญคือ ตระหนักถึงเรื่องความปลอดภัยในโลกดิจิทัล ที่ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดแล้วในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ และก่อนจะจากกันไปวันนี้ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นะคะ ในยุคที่เราฝากชีวิตดิจิทัลทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องงาน ไว้กับบริการคลาวด์มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น SaaS PaaS หรือ IaaS ก็ตาม ลองนึกภาพตามดูนะคะว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์ของผู้ให้บริการรายใหญ่ ๆ ไม่กี่เจ้าที่ครองตลาดอยู่ เกิดล่มพร้อม ๆ กันขึ้นมาจริง ๆ ทั่วโลก อะไรจะเกิดขึ้นคะ ชีวิตเรา ธุรกิจ หรือแม้แต่สังคมโดยรวมจะได้รับผลกระทบแค่ไหน เรากำลังพึ่งพิงเทคโนโลยีเหล่านี้มากเกินไปหรือเปล่า แล้วเรามีความพร้อม หรือมีแผนสำรอง มีความยืดหยุ่นพอ ที่จะรับมือกับสถานการณ์แบบนั้นได้มากน้อยแค่ไหน ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ